แถวคุณผู้หญิงนะคะ นี่นะคะ จิ้มเพชรให้ดูนะคะ ลูกค้า อืม นี่นะคะ ขึ้นคำว่า diamond นะคะ ด้านบนสุดเมื่อกี้นะคะ
อือฮึ
นี่ค่ะ แล้วก็ของคุณผู้ชายนะคะ นี่นะคะ ขึ้นคำว่า diamond เหมือนกันนะคะ ในนี้จะมีถุงผ้าผ้าเช็ดแหวนสองชุดนะคะ แล้วก็ใบรับประกันร้านอีกสองใบนะคะ นี่ค่ะ